อ่าสวัสดีครับสวัสดีวันนี้พบกับช่องตอมแตมดัมซิ่งครับ วันนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายของวันแล้ว เต็มแล้ว นี่จะไปลงที่ บ้านม่วงไข่ครับตอนนี้วันนี้ผมระยะทางประมาณ แปดกิโล ครับ เดี๋ยวจะถ่ายการเดินทางแบบภาพแบบให้ดู แป๊บนึงครับเอารถไปจอดก่อน เราจะวิ่ง ตามอีซูคันนี้ไปนะครับคันนี้ คันขาวนี่แหละคันขาวของเรานี่แหละ อีซูซูร้อยเก้าสิบห้าแรง เราเป็นฮีโน่ เอช โอ โอ้ย ดับเบิลยู โอ หก ดี น่าจะประมาณร้อยหกสิบห้าแรงคันนี้ถ้าจำไม่ผิด ไม่ได้ทำแบบทำแบบให้ดูครับ ถึงที่หมายแล้วครับ เดี๋ยวไปรอตอนเทเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตอนเทครับ ไปอ้อมเข้าด้านหลังครับที่แคบๆนู่น เดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ <laughs> ถึงทางเข้าแล้ว ตามตูดไป ตามตูดไป เราอยู่ข้างทางครับตีไฟหมากไว้ มายังโหดเลย มายังโหดเลย ได้อยู่ได้อยู่ ที่เท นี่คือที่เท เบรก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  สายไฟจ้า เดินหน้าไปยังหน่อย อ่ะถอย ถอยไปถอยไป เดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน อ่ะหลุดแล้วถอยเลย แม่นครับ <laughs> โอ้ดินขึ้นนวมแท้ มันนิ่มเหรอครับรถย่ำเหยียบ ได้ซ้ำนี่ละ พอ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 ขึ้นเลย บ่ไป ล้อนาสิจมแล้ว ออกมาออกมา ไปเลย เราจะเกาะคันนี้ไป ไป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  อื้อ วิทจ้าวิท ไปเลยไปเลย แน่นเรีย โอ้โหจะตกรถ เอ้ยงาบอกม่วงงาบอกม่วงงาบอกม่วง โอ้ย อู้ทางทางนี่คือทางโอ้โห ว่าย ว่ายโน่คือจะมาได้ ครับเหลืออีกคันหนึ่ง เอาแล้วเหลือคุณโน่ โอ้เหม็นคัดเลย ต่อไปตาคุณโน่ครับพนักงานขับครับขึ้นไปเลย นี่นี่นี่มันมีทางหมองนึงล้อหน้ารูปแล้วอ่ะ นี่ครับคันแรกมาล้อหน้าก็แทบไม่รอดแล้วเห็นรอยไหมนี่รอยล้อหน้า <laughs> ตายแล้ว <laughs> ยามเมื่อนั้นกูก็มานอนสายนี่แหละ คล้องอยู่กองดินพอดีเลย มาดูคุณโดครับ มาดูคัน ดับเบิลยู โอ หก ดี พร้อมกับเฟืองท้ายเจ็ดสี่หนึ่งครับ วิบวับกันเลยทีเดียว ตังค์ไม่เยอะครับก็เลยต้องแต่งเท่านี้ขอนั่งกันชนเลยโอ้ย สอคนเขา แล้ว มาอีกแล้ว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  มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันนี่ไม่ได้ไม่ได้นี่นะ ไปแล้ว เอาเป็นว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สภาพไม่ต่างกันมุดป่า สวัสดีครับ